ตอนนี้เราอยู่กับ All New Toyota Yaris ATIV นะคะ OurBeloved นี่แหละรถของเรา เราตอนนี้นะคะจะอยู่ในรุ่นสปอร์ตเสริมด้วยชุดแต่ง เพรสโต ได้แรงบันดาลใจมาจากรถในสนามแข่ง เพิ่มความดุดันด้วยสี two-tone ความสปอร์ตด้วยสติกเกอร์คาดฝากระโปรง หลังคา และฝาท้ายสีดำแดง ในราคา 17,500 บาท ตัว All New Toyota Yaris ATIV นะคะ มีด้วยกัน 4 รุ่นนะคะ สปอร์ต ราคา 539,000 บาท Smart ราคา 584,000 บาท Premium 659,000 บาท PREMIUM Luxury 689,000 บาท All New Toyota Yaris ATIV คันนี้อยู่ในรุ่น Smart เสริมความโดดเด่นให้รถด้วยชุดแต่ง 2 รุ่นใน 1 คัน คือชุดแต่ง Lusso เปลี่ยน character ของรถให้ดูทันสมัยด้วยชุดสเกิร์ตรอบคัน และสปอยเลอร์ ในราคา 19,990 บาท และชุดแต่ง Chiaro เพิ่มความหรูหราสะดุดตา ด้วยชิ้นส่วนโครเมียมรอบคัน ในราคา 8,690 บาท ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 037-217555 และติดตามที่ช่องทาง Facebook และ YouTube Toyota ปราจีนบุรี Line @Toyota ปราจีนบุรี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ทุกช่องทางด้วยนะคะ